คนดวงเฮงแห่แก้บนไอ้ไข่ หลังรับทรัพย์ 4 งวดติด ที่วัดดอนใหญ่คลองแปด ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มีประชาชนได้โชคลาภเงินก้อนโต เดินทางมาจุดประทัดแก้บน หลังได้รับโชคจากการส่องเลขจากอ่างน้ำมนต์และไอ้ไข่วัดดอนใหญ่จำนวนหลายราย ซึ่งมีประชาชนนำประทัดมาจุดเพื่อแก้บนตามที่เคยได้ให้คำมั่นไว้กับไอ้ไข่ ถ้ามีโชคลาภก็จะนำประทัดมาจุดให้ นอกจากนี้ยังมีผู้นำของเด็กเล่น ทั้งปืนตัวตุ๊กตา รวมทั้งเสื้อผ้าและน้ำแดง มาให้กันอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งประชาชนที่เข้ามากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดดอนใหญ่ บอกว่าได้เห็นข่าวที่ลงทางสื่อมวลชน จึงเดินทางมาขอโชคลาภบ้าง โดยสองสามีภรรยาชาวนครนายก เปิดเผยว่าตนเองมาขอโชคที่วัดดอนใหญ่เป็นประจำ โดยงวดนี้ได้เลขจากอ่างน้ำมนต์วัดดอนใหญ่ ได้รับโชคถูกลอตเตอรี่จำนวนหลายสิบใบ และงวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4 แล้วที่ถูกรางวัลหลังจากมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดดอนใหญ่ วันนี้จึงนำประทัดมาแก้บนไอ้ไข่จำนวน 20,000 นัด ทางด้านนางสาวจันสลา นินบรรจง ชาวตำบลบึงคำพ้อย จังหวัดปทุมธานี ได้จุดประทัดแก้บนไอ้ไข่จำนวน 10,000 นัด หลังได้ทั้งโชคลาภถูกลอตเตอรี่ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่ขอเอาไว้ จึงเดินทางมาแก้บนดังกล่าว
หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย